มาต่อข้อ สิบสี่ เนาะข้อนี้เนื้อเรื่องค่อนข้างยุ่งยากเลยทีเดียวนะครับ เพราะว่าเขาไม่ได้ให้เส้นนี้มา ก็ขั้นแรกเราต้องหาเส้นนี้ก่อนนะครับ ประเด็นก็คือเขาต้องการพื้นที่ตรงนี้นั่นเอง ถ้าเรารู้เส้นนี้เราก็จะหาพื้นที่รวมได้ แล้วเดี๋ยวเราค่อยไปลบสองส่วนแล้วกันอ่ะประมาณนี้ ก็จากอันนี้เนาะเขาบอกว่าส่วนที่หนึ่งมีพื้นที่หกส่วนที่หนึ่งเนี่ยก็คือตรงนี้รูปสามเหลี่ยม เขาให้ฐานมาเลขสามขาดสูงเนาะเราก็จะตั้งสมการได้ว่าเศษหนึ่งส่วนสองคูณสามคูณ h แล้วกัน คูณ h เท่ากับหก แล้วเราก็เอาสองที่หารอยู่ไปคูณเนาะเอาสามที่คูณอยู่ไปหารก็ไปอย่างรวดเร็วเนาะหกคูณสองหารสามเราก็ตัดเลยสาม สอง หกเราก็คูณกันเป็นสองคูณสองได้สี่เราก็รู้แล้วว่าเส้นนี้ยาวสี่หรือว่าเรียกว่าสูงก็ได้สูงสี่ต่อมาพอเรารู้สูงเนี่ยมันก็ง่ายขึ้นเยอะละเขาให้เส้นรอบรูปมาเนาะเส้นรอบรูปเนี่ยคือยี่สิบสี่เรารู้แล้วว่าเส้นนี้สี่แสดงว่าเส้นนี้ก็ต้องสี่อ่าก็หักออกไปแปดเนาะสี่บวกสี่ได้แปดก็เอายี่สิบสี่ลบแปดก่อนได้สิบหกเราได้แล้วสิบหกทั้งหมดเนี่ยยี่สิบสี่หักไปแปดแล้วก็เหลือสิบหกแสดงว่าสองเส้นบนเนี่ยสิบหกทันเนาะสิบหกถ้าเราแบ่งครึ่งเนี่ยก็จะได้เส้นละแปดเราก็จะได้แล้วเส้นข้างบนเนี่ยแปดเส้นนี้ก็แปดเราก็หาพื้นที่ได้แล้วสี่คูณกับแปดเนาะกว้างคูณยาว พื้นที่เป็นสี่คูณแปดเราก็ไปลบสามเหลี่ยมส่วนที่หนึ่งก่อนก็คือเลขหกลบกับส่วนที่สองเป็นรูปสี่เหลี่ยมด้านขนานสี่เหลี่ยมด้านขนานเนี่ยหาไม่ยากนะครับเอาฐานก็คือเลขสามคูณกับสูงก็คือเลขสี่เอาสามคูณสี่ได้เลยสาม สี่ได้สิบสองเนาะเราใกล้ได้แล้วนะสี่ แปด สาม สิบสองลบกับหกบวกสิบสองเป็นสิบแปดอันนี้ลบกันก็จะเหลือสิบสี่เพราะฉะนั้นพื้นที่ส่วนที่สามเนาะที่โจทย์ถามก็คือสิบสี่นั่นเองตอบข้อที่หนึ่ง